โอ้โหมีเจ้าถิ่น มาแม่มาแม่ ข้าวเอาไงดีอะลูก โอ้โหมีเจ้าถิ่น มาแล้วมาแล้วดูดิโอ้โห กลัวที่ไหนน่ะกลัวที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะซื้อรถตู้คันใหญ่มาทำไม
ซื้อมาก็เบียดแม่อย่างนั้นน่ะ โอ้โห ตาหน่อยครับขับรถไปด้วยถ่ายวิดีโอด้วยเก่งมากเลยเรา หมดละเจ้าถิ่นหายหมดแล้วลูก อากาศก็ดีแถวว่าอย่างเงี้ยครับ
แต่แม่จะหายใจไม่ออกแล้วลูก
มาแม่มาแม่ มาแม่ กล้าบอ ยอดจริงๆเลยต้นข้าว นักเลงตัวจริง ชอบบรรยากาศธรรมชาติ